สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคย เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามการกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับ เอฟ ซี เพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะเพื่อนๆจ๋า โอเควันนี้พี่ใจก็จะพามาสรุป อ่าสี่นอยของวันที่สามกันก่อนนะคะพี่น้องก่อนเราจะไปวันที่สี่เนาะ เรามาดูสรุปกันเลยว่าผลออกอะไรบ้างนะคะ สำหรับนอยเฉพาะกิจนะคะผลที่ออกหก หก หนึ่ง หนึ่ง เก้านะคะพี่น้อง หกหนึ่งก็มานะคะพี่น้องจ๋าใน ชุดรวมด้วยหกหนึ่งเนาะ อ่าหนึ่งเก้าจะเป็นตัวนี้เนอะพี่น้องจ๋า นี่หนึ่งเก้านะแต่เนี่ยถ้าเป็นอันนี้ก็จะเป็นตัวเก้าก็จะได้เป็นหนึ่งเก้าตัวนี้เนาะพี่ใจจะทำตัวอย่างให้ดูพี่ใจอธิบายตั้งแต่ต้นคลิปให้ฟังอยู่นะคะพี่น้องแล้วเราก็ได้ วิ่งรูดหนึ่งด้วยนะคะสองเด้งเลยนะพี่น้อง อันนี้ถ้าใครรูดสองเด้งนะ เพราะว่ามันได้มาหนึ่งบนหนึ่งล่างนะคะพี่น้องจ๋า อ่า สองเด้งนะคะเพื่อนๆต่อไปน้อยพิเศษนะคะเพื่อนๆน้อยพิเศษผลที่ออกศูนย์ ศูนย์ แปดนะคะเจ็ด เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า ศูนย์ แปด เอ่อศูนย์ แปดไม่มีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าได้เจ็ด เจ็ดเลขเบิ้ลพี่ใจวางมาให้ สำหรับเลขพี่น้องของสี่นะมาเจ็ดนะคะพี่น้อง อ่ะนี่เจ็ดอยู่ตรงนี้เห็นไหม นะคะเราก็ได้เจ็ด เจ็ดนะคะแล้วก็ได้รูด กับ บวกชุดรวมเนาะ นะคะพี่น้องจ๋า อ่ะ ต่อไป รอบปกติจ้ะพี่น้องจ๋ารอบปกติผลที่ออกสอง สี่ สองนะคะ สี่ สองพี่ใจก็น่าจะมี ในชุดรวมนะ จับคู่นี่เห็นไหมพี่ใจบอกให้จับคู่ในนี้ก็มีเนาะเมื่อกี้นี้ได้ อะไรนะคะเมื่อกี้ หกเนาะ นะคะพี่น้อง สองพี่ใจไม่ได้เอามาไม่เป็นไรนะคะพี่น้องเราก็ได้เอ่อ เราก็ได้เจ็ดวิ่งรูดไปแล้วเนาะ นะคะพี่น้องจ๋า โอเคต่อไปรอบปกติค่ะพี่น้องจ๋า รอบปกติผลที่ออกนะคะสอง สี่ สอง เก้า เก้านะคะพี่น้องจ๋า สี่ สอง สอง สี่เออทำไมพี่ใจไม่เอาสองเพราะว่าในนี้มันก็มีอยู่แล้วสอง สี่ สองเนี่ย สี่ สองอ่ะ ทำไมพี่ใจไม่ได้เอาสองลงมาให้นะคะเพื่อนจ๋า อ่าเข้าที่เด่นสี่เนาะแล้วก็ อ่าเข้าที่เก้าวิ่งรูดนะพี่น้อง มีเก้ามีนะคะแล้วพี่ใจก็วางเก้า เก้าให้ด้วย เมื่อวานมาเบิ้ลเนาะมาเบิ้ลเจ็ด เจ็ดโอเคเก้า เก้าจะลืมวงว่า พี่ใจมีติ๊กให้ นะคะ อ่าสำหรับสี่สองก็เข้าที่เด่นสี่เนาะ นะคะพี่น้องจ้าต่อไป วี ไอ พี นะคะผลที่ออกสามหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะคะพี่น้องจ้า เจ็ดศูนย์ก็มี อ่าในพี่น้องนะนี่เจ็ดในชุดของสี่นะคะ อ่าเจ็ดศูนย์เข้าในชุดรวมแล้วก็สามหนึ่งห้านะคะพี่น้องจ้าเข้าที่เด่นห้านะคะเข้าห้าหนึ่ง ตัวกลับนะแล้วก็เข้าที่ จับคู่ที่วิ่งรูดด้วยหนึ่งด้วยนะคะพี่น้องจ๋า นะคะ ก็ สามารถจะจับได้หมดเลยที่พี่ใจบอกสามารถที่ไหมอย่างแปดศูนย์เขาก็มีแปดศูนย์ในนี้นะพี่น้องนะสี่สองนะคะพี่น้อง เออโอเคพี่น้องจ๋า ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาหยิบจับเอาตัวเลขกันเนาะ นะคะพี่ใจก็ดีใจเนาะ อ่ะเราไปต่อของวันที่สี่นะคะก่อนไปต่อวันที่สี่เรามาฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้ะพี่น้องจ้ะ อ่ะเราจะไปต่อของวันที่สี่นะคะสำหรับสี่น้อยเนาะพี่ใจให้เด่นที่ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้ากับหกตัวเดียวกันนะ แล้วก็ตัวเด่นศูนย์พี่ใจก็วางไว้ให้นะคะ มีเจาะให้แล้วก็ เหมือนกันเลขหนึ่งนะคะเด่นหนึ่งพี่ใจก็วางไว้หนึ่งเก้าก็จะมีอย่างนี้นะพี่น้อง นะคะ ชื่นชอบ ก็จดไว้แคปไว้มันชื่นชอบก็ผ่านนะคะไม่ชอบตัวที่พี่ใจเจาะให้นะคะก็สามารถหยิบจับมาเทียบกับแยกเด่นแต่ละรอบนะคะเพื่อนจะสามารถเอาในนี้จับคู่กันได้หมดเลยหรือจะขึ้นไปจับกับข้างบนก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า นะ วันนี้นะคะพี่น้อง วันนี้พี่ใจก็จะให้ ฝั่งนี้ว่าเน้นรูดนะสำหรับ เด่นนะคะพี่น้องหรือใครจะเจาะก็ได้นะคะจับคู่เจาะก็ได้หรือจะเอาตามที่พี่ใจเจาะให้แล้วเปรียบเทียบดูตัวเด่นกับเปรียบเทียบแต่ละรอบ สามารถเอามาจับเป็นคู่สองคู่สองตัวสามตัวได้เลยนะคะพี่น้องจ๋า โอเคสำหรับคลิปนี้พี่ใจก็จะฝากกำลังใจไว้ ให้พี่น้อง เอ่อตัวเลขสวยๆนะพี่น้องก็ฝากกำลังใจกดไลค์กดแชร์พี่ใจด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการสรรหาตัวเลขสวยๆมาฝากอยากให้พี่น้องถูกทุกวันมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวันเลยนะคะพี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะขอให้มีโชคมีลาภนะคะสวัสดีค่ะ